ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PUPZ TV นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสมมุตินะผมว่าเช็คเฟซนะครับผมเฟซแฟนนะผมว่าเคยคบกับใครบ้างนะผม แล้วก็อย่างแรกนะผมที่เราต้องทำก็คือเข้าเฟซกันเลยครับผม
โบนัสช็อป
จากนั้นนะผมให้เข้ามาที่3ขีดนะผมขวามือนะผมจากนั้นเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ โอเค จากนั้นครับก็ ทำการหา คำว่าบันทึกกิจกรรมนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมให้ มาที่ข้อมูลโปรไฟล์นะครับ ก็กดดูข้อมูลโปรไฟล์กันเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็กดที่ตัวกรองนะผม แล้วก็ไปกดที่หมวดหมู่นะผม เลือกทั้งหมดนะผม จากนั้นก็เลือกความสัมพันธ์นะผม โอเค หน้านี้มันก็แสดงนะครับว่า เคยคบกับใครบ้างนะผม แล้วก็เป็นยังไงนะผม ก็ อย่างเช่นโสดหรือคบกับใครนะผม ตั้งสถานะกับใครนะผม มันก็จะโชว์ในหน้านี้นะผม ก็ลองเอาไปทำกันดูนะผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย